อ่าวันนี้นะครับเป็น one day trip นะครับ เราจะไปกันที่พาต้านะครับ สิ่งแรกที่เซอร์ไพรส์คือดูลานจอดรถครับ คือตอนที่ขับขึ้นมานี่คือก็แบบอืมค่อนข้างโทรมค่อนข้างเก่านะครับ เราไปดูข้างในกันจากลานจอดรถนะครับ เราก็ต้องลงมากันที่ชั้นหนึ่งแล้วก็เดินมาเข้าทางเนี้ยนะครับ จะมีป้ายบอกทางตลอดเวลาว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนบ้างนะครับ อันนี้เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเพื่อไปซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ดีนี่ไง เราจะเห็นลิฟต์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ทางซ้ายมือหลังจากเข้าตึกมา พอออกมามันก็มีป้ายบอกนะครับ ว่าให้ไปซื้อบัตรอยู่ที่ชั้นห้านะครับ เราไปซื้อบัตรกัน ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่คนละ แปดสิบ บาทนะครับ เด็กอย่างน้องทีก็เข้าฟรีครับ เรามาชมข้างในกันครับว่าด้านในมีอะไรบ้างครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Prairie Dog นะครับ น้องทีชอบมากครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์สำหรับน้องทีนะครับ สามารถยืนดูได้อยู่นานโดยไม่กลัว โดยสัตว์ประเภทอื่นครับ เวลาน้องทีเห็นก็จะแสดงอาการกลัวไม่กล้าเข้าใกล้บ้างนะครับ แต่สำหรับตัวนี้พยายามเข้าใกล้ตลอดเวลาครับสุดท้ายนะครับ ม้าแคระพันธุ์เซตแลนด์ครับ ก็เป็นที่มาของคำว่าผมทรงหน้าม้านะครับ